วันนี้ผมจะมาเล่นอัปเดต Steal a Brainrot ที่มีโอกาสได้ตัวดีๆ มีคนเล่นพร้อมกันมากกว่า 20 ล้านคนแต่ผมสงสัยว่านี่คือ map Brainrot หรือว่ามาปาร์ตี้กันแน่ ตอนนี้อัปเดตนะครับ โอ้โห อะไรเนี่ยอ้ายโดนยิงโดนยิงอู้อัปเดตอะไรเนี่ยตัว rainbow ตอนนี้มาแอดมินแจก buff เยอะมากนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าอัปเดตอะไรมา อันนี้มีอยู่แล้วเครื่องประดิษฐ์โอ้อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เก็บ Brainrot หรอ เก็บโซนคืออะไรอะไรคือเก็บโซน โอ้อะไรอ่ะ โอ้วู้ อุ้ยตัวอะไรอ่ะอุ้ยโอ้ ตัวทิปปิอะไรสักอย่างนะครับเข้าไปหนูโอ้ ตัวดีมาช่วงกิจกรรมด้วย อันนี้อะไรเนี่ยซื้อไปก่อนจะมีตัวอะไรมาว้าวๆอีกไหมเนี่ยทุกคนนี่ไงตัวนี้ rainbow ตอนนี้คนเล่นอยู่24 ล้านคนโอ้เยอะโคตรโคตรแต่ยังไม่สู้โกก็ได้ไหมเนี่ยตัว rainbow ออกมาเต็มเลยนะครับใครอยากได้ rainbow ผมแนะนำเลยไปนะครับขโมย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 ตัวเด็กตัวเด็กผมขโมยตัวเด็กมา <laughs> ได้มาเฉยเลยตัวอะไรเนี่ยผลิตเงิน400,000ต่อวิว้าว อู้ อะไรมาไอตัวจี้จักรยานมาเหรอ ตัวนี้แพงมากทุกคนถ้ามันมาจริงนะอะไรมันพ่นสีเหรอมันทำอะไรอ่ะมันเปลี่ยนตัวเหรอ อ๋อมันเปลี่ยนเป็นตัวที่ดีขึ้นเหรออัปเดตเยอะมากวันนี้วันเสาร์อะไรมาอีกแล้วเนี่ยโอ้ผมมองไม่ทันเลย โอ้อุกกาบาตว้าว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 มืด อะไรอ่ะ โอ้ปูมาทำอะไรวะโย่อะไรอ่ะ โอ้ lucky block อุ้ย lucky block secret อุ้ยทุกคนของดีของดีนะครับเข้าฐานเราไปเลยโอ้ข้างบนนี้คือสวยมากนะครับ อุ้ยตัวอะไรเนี่ยโอดินินนินดุน Brainrot God นะครับไปเลยจ้าโอ้ยมีอะไรด้วยเนี่ยบอมบอมมาดี้คอคูดี้คาปูชิโน่มีงาน art ด้วยว้าวแซมมี่มาทำไมว้าวเอาทำอะไรอ่ะ เฮ้ย ฟองอากาศลูกอมเปิดแล้วดูตัวผม วิ่งโคตรมันอ่ะเหมือนมาปาร์ตี้เลยทุกคนโอ้ตัวอะไรอ่ะซื้อกันเลยนะครับ ปรึมปรึมปาตาเปโคตรมันแล้วนี่ใครก็ไม่รู้นะครับน้องอีก3คนตัวเฟียวมากโอ้ เฮ้ยหมดยังเนี่ยโอ้โห buff อะไรไม่อยู่นะล้นจอยหมดเลยเนี่ยโอ้ดินดินดุนดุนมาด้วยว้าวซื้อเลยนะครับโอดินดินดินดุนแต่เขาอัปเดตตอนดึกนะครับตอนนี้ 2:30นะเพิ่งอัปเดตคือแบบเด็กเรานอนหมดแล้วมาทุกคนว้าวตัวอะไรเนี่ยวู้วิ lucky block อยากได้ เอามาตบผมแบ่งกันบ้าง <laughs> รอคนเดียวเลยทุกคนแล้วบอกน้อง <laughs> บอกว่าแบ่งกันบ้างตัวนี้เราขายทิ้งนะครับไม่น่าเก่งโอ้อะไรมาทุกคนโอ้ต้นไม้ขึ้นจากไหนอุ้ยมาอีกแล้วผมซื้อหมดแล้วน่ารักมากแมว Nyan Cat ทุกคนโอ้มันติด buff นี่ Nyan Cat โอ้ใครมาโอ้แอดมิน Blox Fruits ว้าวมาจากไหนอะแม่แอดมิน Blox Fruits มาใช่ไหมเนี่ยใช่จริงด้วยโอ้ย Blox Fruits นี่ผมใส่ฟ้ามาจากไหนวะ dragon อะไรสักอย่างนึงเฮ้อะไรมา อ้ายเชี่ยอะไรมาโอ้ยไม่มีตัวสายฟ้าติดมากับไอ้พวกนี้ด้วยหรอน่าจะ collab กันนะเนี่ยมีอะไรให้ว้าวเยอะมาก ใครเล่นในมือถือผมว่ามีระเบิดแน่นอนคืนนี้ <laughs> มันเยอะไปหมดเลยเนี่ยอัปเดตเนี้ยอันนี้กล่อง secret เรายังเปิดไม่ได้อุ้ยเราได้มาต้องหลายกล่อง ว้าย ว้ายโดนผ่าสองรอบหมดหรือยังเนี่ยโย่ทุกคนตัวดีมาอีกแล้ว ติด buff อะไรเว้ยโดนดึงด้วยโอ้ได้ buff ด้วยเอาเลยนะครับเว้ยเว้ยว้าว ตัวนี้มาขาย85ล้านตัว secret ว้าวว้าวทุกคนมันมาว้าวโอ้ยตัวดีเนี่ยทุกคนติดไหมโอ้โหไม่ติดนะครับโอ้ย2ล้านต่อนาทีเอาเลยนะครับเอาเลยนะครับตัวดีนะเนี่ยตัวเนี้ยตัวดีจัดเลยชอบซาฮูล่ะโอ้มันมีแต่ตัวแบบโคตรดีนะครับ1ล้านต่อนาทีนะเราปล่อยให้น้องเขาซื้อบ้างนะเพราะเราซื้อมาเยอะแล้วอันนี้แหละไอ้ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยถ้าตัวมังกรมาผมว่าเราน่าจะแย่งกันแน่นอนนะครับเพราะว่าไงมันก็เก่งอยู่แล้วไอ้ตัวมังกรอ่ะแต่มันจะมาไหมแซมมี่ฟื้นฟูฐานขึ้นแล้วคืออะไรโอ้ฐานแซมมี่ทุกคนเขาเอาฐานมาให้เราขโมยโอ้มี2ตัวเองเอาตัวขโมยตัวนี้ก็ได้นะครับตัว
Job Sahur.
secret เดี๋ยวของเต็มของเต็มของเต็มเราไปขายตัวก่อนขายนี่นะครับตัวกาก ไปก่อนไปก่อนตัว secret แล้วอะไรมาน่ะเว้ยแซมมี่เดินมาเฮ้ยมาแอคอีกแล้ว โอ้ buff โคตรเยอะข้างล่างทุกคนดูดิ โอ้ยแซมมี่ก็ตึงมา buff เซิร์ฟให้อีกแล้วนะครับแต่เป็นเตระตระล่านะครับ <laughs> แซมมี่เข้าใจป่ามากผมขายตัวนี้ทิ้งเลยเราแบบมีตัวเยอะจนต้องขายทิ้งอ่ะทุกคนเปิดดิวนะครับได้เป็นอะไรวู้ขายทิ้งแล้วกัน <laughs> ใจป่ามากแล้วมี buff อย่างเยอะผ่านแซมมี่มีอะไรไหมมีแค่ตัวนี้ โอ้โดนยิงเล็กกระจุยกระจายตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> ตัวแปลกๆทั้งนั้นเลยแต่กล่องยังเป็นเหมือนเดิมนะยังไม่มีอะไรให้ซื้อนะครับผมมันติด buff บาซิลโอ้ยเขาให้คูณ4ออกรัวๆ42นาทีอ่ะโอ้โห42นาทีคือจุกๆเลยนะครับแซมมี่เขาแจกคูณสูงสุดของอันนี้เลยนะครับโอ้โหอ๋ออันนี้ไงคูณ4นะครับเขาแจกคูณ4เลยอยากเห็นมังกรมากเลยทุกคนว้าตัวอะไรมา <laughs> ตัว Brainrot God นะครับตัวไหนดีสุดเนี่ยทุกคนนี่ทุกคนกาแล็กซี่ไอตัวนี้เป็นตัวแบบตัวช้างนะครับสตรอเบอรี่นะสตรอเบอรี่เหมือนจะไม่ใช่กล่องขายนะทุกคนเหมือนจะต้องแบบหาเอาตามนี้นะแล้วเราหาเจออยู่หรอ เฮ้ย what เราสุ่มได้เฉยเลยทุกคน <laughs> สุ่มไอตัว secret เฉยเลยเฮ้ยนี่ผมโชคดีปะเนี่ยมันตัวละ75ล้านเลยเนี่ยผลิตเงินไวด้วยเดี๋ยวถามจริงงงดิเหมือนจะจบแล้วนะครับทุกคนอีเวนต์ตอนนี้ก็รอ AFK นี้ว่าจะหมดเนี่ยไม่มีอะไรเข้ามาขายเลยนะเนี่ยเหมือนเดิมนะครับมาดูสิ่งที่ผมได้นะครับเมื่อกี้ผมไม่มีอะไรเลยนะนอกจากตัวนี้ที่ผมได้มาเยอะมากนะครับอันนี้ไปขโมยหน่อย <laughs> ตัว secret 1นะครับแล้วก็ lucky box secret แล้วก็มี ตัวนี้เป็นตัวธรรมดาหมด secret อยู่ข้างบนอีกหนึ่งตัวนะครับนี่นะครับ secret 2ตัวเลยตัวนี้คือตัวดีนะเนี่ยแล้วก็ secret อีกตัวหนึ่งสุ่มได้เมื่อกี้เลย ตัว secret มาโอ้โห มันอีเวนต์อันนี้พอดีนะทุกคนเนี่ยมันได้ buff อันนี้นะครับตัวดีก็เลยออกมาเหมือนจะเป็น buff อัปเดตใหม่ด้วยนี่มันกลายเป็นอย่างนี้เลยดูดิมันคือ buff เหตุการณ์ที่สูญพันธุ์นะคือมันจะช่วยให้สัตว์เรากลายเป็นตัวโครงกระดูกขึ้นมาโอ้โหไอตัวนี้มัน bug นะเนี่ยมันติด buff เยอะมากเลยขอขึ้นไปดูหน่อยนะไหนนี่400,000ต่อวิโอ้โหกากมากตัวแพงเฉยๆนะมันคือตาเลตาโลล่าที่กลายเป็นโครงกระดูกเฉยๆตอนนี้อีเวนต์หมดแล้วนะครับไม่มีอะไรเลยเราเปิดกล่องดีกว่า อุ้ยเหมือนจะมีตัวดีปะเนี่ย อุ้ยทุกคนผมได้ตัวดีปะเนี่ยอันนี้ตัวโคตรดีนะครับแพงสุดตัวที่เรา อยู่ๆผมก็ได้เฉยเลยตัวนี้แม่งดีสุดเลยมั้งเนี่ยทุกคน <laughs> lucky นะครับคลิปนี้โอ้โหได้ของฟรีมาแพงกว่าไอตัวนี้กะเดี๋ยวนะมัน600ละโอ้โหแพงมากมันไม่มีอะไรเลยนะครับอีเวนต์นี้หมดแล้วนะของขายก็เหมือนเดิมนะครับก็อย่างที่บอกก็คือเป็นตัวกระดูกนะนี่เหมือนตัวเรสล่าตัวนี้นะครับ125ล้านโอ้ไปกี่600ล้านเปิดได้เฉยเลยอีเวนต์ใหม่ทุกคนได้อะไรมาก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับแล้วก็มีอันนี้มาด้วยแซมมี่นักบัญชีวิทยาหรือเปล่าทุกคนแบบหาฟอสซิลอย่างนี้นะครับเหมือนเอาตัวมาผสมแล้วก็กลายเป็นไอ้นี่นะครับมันเขียนว่า limited quest 400,000 ตัวหรอจำกัดแค่400,000 ตัวหรออาจจะใช่นะครับไม่รู้เหมือนกันตัวมันไม่ได้หาง่ายๆไงทุกคนมันเอาตัวแบบอะไรเนี่ย exclusive ป่ะทุกคนดูดิทาโร่ตาโรล่านะครับติด rainbow ด้วยเอาหลาย buff เกินผมว่าเดี๋ยวนะถ้าเราเข้าเครื่องประดิษฐ์มันจะกลายเป็น buff ให้มันเนี่ยอ๋อนี่ไงเราสามารถประดิษฐ์ออกมาได้นะครับก็คือมันล็อกให้ได้อยู่อ๋อเราสามารถผสมพันธุ์มันได้ <laughs> โอเคครับทุกคนคลิปนี้มาเล่นให้ดูประมาณนี้นะครับอัปเดตแบบสนุกมากไว้เจอกันอัปเดตอาทิตย์หน้า